แจกสูตรราดหน้าขั้นเทพแบบไม่มีกั๊กบอกกันตั้งแต่วิธีเลือกซื้อวัตถุดิบกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Go Wholesale จุดหมายใหม่ที่คุ้มกว่าสาขาศรีนครินทร์โซนแรกที่ผมเดินเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนของเนื้อสัตว์ครับที่นี่เขามีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่นะครับผมแต่ทีเด็ดนะครับเขาจะมีเนื้อเกรดพรีเมียมนำเข้านะครับพร้อมกับเนื้อที่ไดเอทไว้แล้วเอาไปขายเอาไปทำกินกันได้เลยครับผมแต่ที่ผมตามหาคือเนื้อหมูสันนอกสไลด์ครับจะบอกว่าที่นี่เขาก็มีเตรียมไว้แล้วสไลด์ออกมาเป็นแผ่นบางๆสวยๆแบบนี้รับรองว่าทำราดหน้าได้อร่อยแน่นอนครับเดินผ่านมาเจอโซนซีฟู้ดนึกว่ามาเที่ยวอควาเรียมครับผมดูสิครับ Canadian lobster ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับปลาแซลมอนนำเข้าก็มีหรือจะเป็นปลาไทยปลาทะเลปลาน้ำจืดมีครบหมดแม้กระทั่งกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเขาก็มีครับที่นี่เรามาซื้อผักกันเลยดีกว่าครับที่นี่เขามีผักสดให้เลือกมากมายนะครับทั้งผักพื้นบ้านหรือว่าจะเป็นผักนำเข้าหรือจะเป็นผักโครงการหลวงก็มีจะมีแบบทั้งหั่นแล้วยังไม่หั่นนะครับแล้วก็มีแบบเป็นแพ็คใหญ่แบบขายส่งขายปลีกมีหมดเลยจริงๆครับแต่วันนี้ที่ผมมาตามหานั่นคือคะน้าฮ่องกงถุงนี้ครับ ก่อนจะไปซื้อวัตถุดิบกันต่อผมขอแวะดูผลไม้สักนิดนึงนะครับที่นี่เขามีครบมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดตาสีทองนะครับมะขามหวานเพชรบูรณ์มะม่วงน้ำดอกไม้พิษณุโลกนะครับผมมะละกอฮอลแลนด์นะครับส้มโอนครศรีธรรมราชนะครับผมส้มสายน้ำผึ้งจังหวัดเชียงใหม่ครับที่นี่จัดมาครบเลยครับต่อไปเราจะไปเลือกซื้อเส้นกันนะครับที่นี่เขามีเส้นให้เลือกหลายแบบเลยครับแน่นอนราดหน้าต้องใช้เส้นใหญ่นะครับผมได้เส้นแล้วต่อไปผมก็จะไปซื้อเครื่องปรุงนะครับเราต้องใช้น้ำมันงาครับผมแล้วก็เหล้าจีนที่นี่ก็มีนะครับถือว่าเป็นของหายากอีกอย่างหนึ่งและก็แป้งมันฮ่องกงคุณภาพดีครับและเต้าเจี้ยวแนะนำว่าให้ใช้เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งนะครับผมก่อนจะกลับขอแวะดูชีสนำเข้าจากทั่วโลกครับน่ากินแบบสุดๆไปเลยครับตรงนี้ผมต้องแวะแน่นอนครับและโซนเวิร์กช็อปที่จะแนะนำเทคนิคดีๆในการทำอาหารเพื่อนำไปต่อยอดสร้างเป็นอาชีพกันได้อีกด้วยนะครับ Go Wholesale จุดหมายใหม่ที่คุ้มกว่าบอกเลยว่าเดินสนุกจริงๆได้วัตถุดิบมาครบแล้วมาดูวิธีทำกันเลยครับเริ่มจากการหมักหมูนะครับเราจะหมักด้วยแป้งข้าวโพดซีอิ๊วขาวพริกไทยน้ำมันถั่วเหลืองครับผมหมักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครับตั้งน้ำให้เดือดจัดๆนะครับนำคะน้าฮ่องกงลงไปลวกและนำขึ้นมาน็อกน้ำเย็นพักเอาไว้ครับนำเส้นใหญ่มาคลุกกับซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับและนำลงไปผัดให้เกรียมให้หอมได้เลยครับต่อไปคือเคล็ดลับสำคัญในการทำน้ำราดหน้าให้อร่อยนะครับตั้งกระทะใส่กระเทียมครับใส่เต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะนะครับซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายเศษ3ส่วน4ช้อนโต๊ะและเหล้าจีนเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นผัดให้หอมนะครับนี่คือเคล็ดลับความอร่อยเลยครับผมหลังจากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 250 ml ครับแล้วก็ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้แล้วลงไปนะครับพอหมูสุกได้ที่นะครับก็นำแป้งมันฮ่องกงมาผสมน้ำในอัตราส่วน1ต่อ1แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับความเหนียวแค่ไหนที่ชอบก็ตามนั้นเลยครับและก็หยอดน้ำมันงาลงไปเล็กน้อยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วมาจัดลงจานนะครับคะน้าสวยๆเรียงลงไปแล้วก็ราดด้วยน้ำราดหน้าของเราแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ราดหน้าขั้นเทพถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าใครไม่สะดวกมาซื้อด้วยตัวเองที่นี่เขาสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม Go Wholesale จุดหมายใหม่ที่คุ้มกว่า